เช้าๆนะคะ เราก็เข้าสวนค่ะ ไปดูผลผลิตของเรานะคะ เดี๋ยวรัฐจะพาไปชมมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองของเรานะคะ ซึ่งกำลังออกลูกค่ะ มาชมมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองนะคะกำลังออกลูกเลยค่ะ นี่เลยนะคะ เออลูกสวยด้วยค่ะ ลูกใหญ่แล้วนะคะ ดูสิคะ โอ้ นี่นะคะ ต้นไม่ใหญ่นะคะกำลังออกลูกค่ะ ลูกกำลังสวยเลยค่ะ โอ้ เพิ่งจะออกลูกนะคะเนี่ย มีลูกใต้โคนด้วยนะคะ ดูสิคะ ว้าดูลูกนี้สิคะ ลูกใหญ่เลย นี่ก็คือน้ำดอกไม้สีทองค่ะ แล้วก็นี่ก็คือบรรยากาศบริเวณรอบๆบ้านสวนของเรานะคะ อืม ต้นไม่ใหญ่นะคะกำลังออกลูกค่ะ บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ ยามเช้า ลมพัดเย็นสบายมากๆเลย โอ้ อะโวคาโดก็เริ่มโตแล้วนะคะ ดูสิคะ นี่ นี่คือต้น อะโวคาโดนะคะ แล้วก็ยังมีนะต้นทุเรียนดูสิคะ ทุเรียนของเราก็เริ่มโตแล้ว โอ้ รกมาก ยังไม่ได้เข้ามาเคลียร์ความสะอาดด้านในนะคะ พามาชมบรรยากาศในสวนกันค่ะ อ่า นี่ก็คือผลผลิตที่บ้านสวนของเรานะคะ ดูมะม่วงเพิ่งจะออกลูกนะคะ ปีนี้เพิ่งจะออกลูกค่ะ น้ำดอกไม้สีทอง โอ้นู่น ต้นไม่ใหญ่นะคะ ต้นเล็กๆเอง กระท้อนก็กำลังให้ลูกค่ะ กระท้อนก็กำลังออกลูกนะคะ ว้านี่ก็คือบ้านสวนของเราค่ะ ดูสิคะบรรยากาศดีไหมคะ นี่ อ่า นี่ก็คือต้นกระท้อนนะคะ กระท้อนก็กำลังให้ลูกค่ะ ปีนี้คาดว่าน่าจะดกอยู่นะคะ เพราะว่าเขาออกดอกเยอะมากๆเลย คลิปนี้นะคะก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ